สวัสดีครับวันนี้มีหูฟัง Fender PureSonic ตัวที่ผมห้อยอยู่นะครับเอาไปให้ดูก่อนเลยครับปึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าหูฟัง Fender PureSonic ตัวนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ ติดตามครับ สำหรับตัวหูฟัง Fender PureSonic ตัวนี้นะครับก็เป็นหูฟังแบบ In-ear Bluetooth นะครับสิ่งที่เป็นคุณสมบัติหลักของตัวหูฟังเนี่ยก็คือตามที่กล่องระบุเนี่ยก็คือตัว driver เนี่ยจะเป็นขนาด 9.25 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติเรื่องเกี่ยวกับการกันน้ำก็จะเป็น splash proof ที่ IPX4 นะครับตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่จะกันเหงื่อได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบในหูฟังตัวนี้เนี่ยต้องให้ดูใกล้ๆก็คือตัวหูฟังเนี่ยเขาจะมีรีโมทอยู่ด้านซ้ายลักษณะเนี่ยครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบแท่งๆลักษณะคล้ายรีโมทเป็นปอกป่าแล้วก็ถ่วงน้ำหนักให้มันเท่าๆกันทั้ง2ด้านเพื่อที่ว่าตอนใช้งานเนี่ยตัวหูฟังมันจะได้ไม่เอียงหรือแบบหนักมาด้านใดด้านหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ Fender เนี่ยทำการบ้านตรงนี้มาดีด้วยนะครับในการใช้งานตัวหูฟัง Fender PureSonic ตัวนี้นะครับมันเป็นหูฟังแบบที่คล้องหลังหูเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ใส่แว่นแบบผมก็ถอดแว่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ตัวหูฟังเข้าไปแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราใส่แน่นดีหรือยังซึ่งไอตอนที่ใส่แน่นหรือใส่พอดีแล้วก็เสียงน่าจะโอเคแล้วเนี่ยก็คือให้เราเช็คด้วยครับสำหรับหูฟัง in-ear ทั่วๆไปทุกๆแบรนด์ทุกๆรุ่นเลยก็คือเราลองเช็คดูว่าเอ้ยเราหูแบบพอใส่ปุ๊บมันจะต้องเหมือนแบบ หูอื้อนิดๆแล้วเราลองกลืนน้ำลายดูว่าเราได้ยินเสียงตอนกลืนน้ำลายหรือเปล่าซึ่งอันนั้นน่ะมันจะเป็นจังหวะการใส่หูฟังที่โอเคที่สุดนะครับในส่วนนี้แล้วก็เรื่องเสียงของตัวหูฟัง Fender PureSonic ตัวนี้เนี่ยจากที่ผมลองเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเสียงกลางแบบจัดๆเสียงร้องแบบนำมาก่อนตรงนี้นะครับซึ่งตัวฟังตัวเนี้ยผมลองแล้วเนี่ยหลายๆเพลงไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงที่เป็นลักษณะเพลงแดนซ์นะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเสียงต่ำเนี่ยเขาจะลูกใหญ่ในหูฟังอื่นๆเนี่ยพอมาอยู่ในหูฟังตัว Fender PureSonic เนี่ยเสียงกลางเสียงร้องเสียงแบบตอนตีฉาบอะไรเงี้ยดูแบบมันคมๆแบบชัดๆมาก่อนเลยแล้วก็เสียงทุ้มเสียงต่ำเสียงเบสเนี่ยจะมาเป็นรองนะครับซึ่งเสียงทุ้มเสียงต่ำเสียงเบสเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะเขาจะไม่ได้เป็นลูกใหญ่แบบแล้วก็ทอดยาวบึมอย่างเงี้ยแต่เขาจะเป็นลักษณะแบบลูกสั้นๆกระชับกระชับแล้วก็พอทอดเสียงปุ๊บมันสั้นออกไปนิดเดียวครับแล้วมันก็หยุดเลยครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบเสียงลักษณะเนี้ยก็น่าจะถูกใจกับตัว Fender PureSonic ในส่วนนี้ครับในการใช้งานด้านอื่นๆของตัวหูฟัง Fender PureSonic ตัวนี้นะครับจากที่ผมใช้เนี่ยก็คือถ้าใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยแน่นอนพอมันเป็นหูฟังแบบ in-ear เนี่ยเสียงคู่สนทนาเนี่ยอันนี้ได้ยินชัดเจนได้ยินเป๊ะอยู่แล้วครับแล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยที่มันเป็นไมโครโฟนด้วยในตัวเนี่ยก็มันจะอยู่หลังขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยเสียงของเราเนี่ยที่พูดออกไปเนี่ยคู่สนทนาก็ยังได้ยินชัดเจนนะครับตรงนี้ผมลองกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็ ทุกคนก็บอกโอเคเสียงชัดแบบชัดเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าถ้าอยู่แบบสมมติผมไปเดินอยู่แบบตามแบบข้างถนนอะไรลักษณะเนี้ยมันก็จะมีลักษณะการดูดเสียงรอบๆข้างเข้าไปด้วยบางส่วนตรงนี้ก็ให้เป็นข้อสังเกตไว้ด้วยนะครับด้านการชาร์จแบตเตอรี่ของตัวหูฟังตัวนี้นะครับตามสเปคเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่1ครั้งสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดประมาณ 6 ชั่วโมง ตรงนี้เนี่ยถ้าดูภาพรวมผมว่าก็โอเคนะสำหรับตัวหูฟังตัวเล็กประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบโอ้อยากชาร์จแบตเตอรี่ทีเดียวแล้วอยู่ได้เป็นแบบสัก 15 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ก็ต้องขึ้นไปเป็นพวก over ear ที่เป็นแบบไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคนละแนวกับตัวหูฟังที่เป็นลักษณะ in ear นะตรงนี้ แต่ถ้าพูดในลักษณะว่าเป็น in ear Bluetooth ลักษณะเนี่ยก็ถือว่าทำระยะเวลาการใช้งานเนี่ย 6 ชั่วโมงเนี่ยได้โอเคเลยทีเดียวครับสำหรับตัว Fender PureSonic ตัวนี้ครับ โดยรวมครับจากที่ได้ใช้ตัว Fender PureSonic มาระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบเสียงร้องเสียงกลางแบบคมๆจัดๆแบบเป๊ะๆเนี่ยก็น่าจะถูกใจครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบ character เสียงประมาณนี้เนี่ยอยากให้ไปลองฟังเสียงดูว่าตัว Fender PureSonic ตัวนี้ตอบโจทย์เราหรือเปล่านะครับ ส่วนคนที่ชอบเสียงแบบอื่น แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนดูเฮ้ยถ้าหูฟังตัวนี้ทำได้อีก character หนึ่งไม่เหมือนหูฟังที่เรามีเนี่ยในตัวหนึ่งเนี่ยก็ลองไปฟังดูครับว่าตัวนี้ตอบโจทย์เราหรือเปล่านะครับสำหรับตอนนี้น่าจะประมาณนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ